สวัสดีค่ะ ก็มาไลฟ์กันสักนิดนึงนะคะ นี้พูดถึงเรื่องของคำนาม เราก็บอกว่าเรื่องของคำนามเนี่ย เราจะคุยกันเรื่องของเอกพจน์พหูพจน์ใช่ปะและสิ่งสำคัญที่มันจะมากำหนดเอกพจน์พหูพจน์คืออะไร ก็คือคำที่มันเป็นไอ้คำบ่งจำนวนอะที่อยู่ด้านหน้า นะอ่ะอันนี้มาเรียนเรื่องคำบ่งจำนวนที่อยู่ด้านหน้าสักนิดหนึ่งสั้นๆนะคะ ฝากกด แชร์สักนิดหนึ่งอ่ะ โอเค คำบ่งจำนวนที่อยู่ด้านหน้า อย่างแรกเลยที่เราจะต้องใช้เป็นความรู้ในการทำข้อสอบคือ คู่นี้ ต่างกันอย่างไร ดีมาก much ใช้กับคำนามนับ ไม่ได้ many นับ นับได้ เข้าใจนะ นับได้ต้องเป็นพหูพจน์เพราะมันแปลว่าอะไร มันแปลว่า many แปลว่าอะไรคะ มากมาย โอเคป่ะ อย่าง student อย่างเงี้ยต้องเอา student มาเติม s students many students ถ้า much ก็ต้องไปบวกกับคำนามนับไม่ได้ตัวอย่างเช่นคำนามนับไม่ได้มีอะไรบ้างคะ เออ milk water อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ยกตัวอย่างให้ นี่ใช้คู่อย่างเงี้ย โอเค นะ เคลียร์ไหมคะ อันนี้พูดถึงกรณีแปลว่ามากมายนะคะ ได้อยู่นะคะ อ่าต่อมา a large number อันนี้ก็มากเหมือนกัน อ่ะคิดสิ นับได้นับไม่ได้ อ่าทำยังไงเวลาเทคนิคการจำคือดูที่คำว่า num อะไรคะ number แปลว่านับ เออ ก็นับได้เป็นเลขๆไง โอเคป่ะ a large number of นะคะ นับได้นะลูก จดเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นพวก กลุ่มกลุ่มของมันคืออะไรคะ กลุ่มกลุ่มของมันคืออะไรคะ กลุ่มกลุ่มคืออีก อีกฟากหนึ่งของมันคือ a great deal a great deal of และ a large อะไรเอ่ย a อะไร a อะไรเรา จำนวนจำนวน a amount เนี่ยจำอย่างนี้ค่ะ deal amount นี่คือนับอะไรคะ deal กับ amount คือ นับไม่ได้ แต่พอถ้าเห็นคำว่า number คือนับ นับได้ แล้วมันแปลว่ามากมาย มันก็ต้องเป็นนับได้พหูพจน์ โอเคป่ะ อ่ะ พี่จะไล่กรุ๊ปให้นะ จัด grouping นี่คือสอง แต่จริงๆสองอันนี้คือมากมายเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะก็คืออันนี้มันจะเป็นคำที่แบบเป็นพวงๆ เห็นป่ะ คือมีหลายคำหน่อยอะนะคะ โอเคนะนะอันนี้คือคำสั้น อันนี้คือคำเป็นพวงๆนะคะอ่าต่อมาเซตนี้ที่เราบอกว่า เฮ้ย มันเป็นหนึ่งเซตหัวใจนะ ที่แบบออกข้อสอบเยอะใช่ไหม another กลุ่มของมันคืออะไรคะ other ค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะ เด็กๆ อื่นๆ ต่างกันยังไง นี่เซตหัวใจ โอมช่วยตอบหน่อย วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงโอมเลยเร็ว another คือ อื่นๆ เท่าไหร่คะ เซตหัวใจค่ะเร็ว หัวใจมาอีกแล้ว another คืออื่นๆอีกอ่ะเร็วช่วยพี่ ช่วยพี่หน่อยเร็ว another อีก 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 หนึ่งอย่างถ้า other ล่ะ อันนี้หนึ่งไปแล้ว และอันนี้ล่ะ หลาย โอเคปะฉะนั้นหมายความว่า another บวกคำนามที่เป็นอะไรพจน์ เอกพจน์ เอกพจน์เติม s ได้ไหม เออ โอเคนะ เติม s ไม่ได้นะคะ another เอกพจน์ แล้ว other ล่ะ อ่ะ โอมช่วยพี่หน่อยเร็ว other ล่ะ คืออะไร อะไรพจน์ other อะไรพจน์พหูพจน์จำให้ได้นะคะ เพราะอันเนี้ยออกออกชัวร์ออกชัวร์อ่ะ ต่อมา C เอา few ก่อน few ค่ายของมันคืออะไร little ดีมาก แปลว่าอะไร ฮะ น้อย อ่ะ ทีนี้ few little ต่างกันยังไง few เป็นนามนับ นับ few นับได้ little นับ ไม่ได้ โอเคปะนะคะ แต่แต่นับได้นี่ต้องเป็นนับได้พหูนะ เพราะว่าน้อยมันก็คือมากกว่าหนึ่งนะ โอเคไหมอ่า ต่อมาไปละสี่อัน ต่อมาห้าค่ะ เซตที่แปลว่าทั้งหมดทุกๆ คือคำว่า all กับ all กับอะไรคะ every ดีมาก โอเค all จะบวกกับพหู แต่ every บวกกับ เอกดีมาก ฉะนั้นถ้าพี่พูดว่า นักเรียนทุกคน ตัวนี้ student ต้องทำยังไง ดีมาก ในขณะที่อันนี้ทำยังไง ไม่เติม โอเคไหมคะ นะคะ all พหู every เอกนะคะ นี่คือข้อสอบออกประจำ ต่อมานะคะ ข้อต่อมาคือ เราไล่มาถึงเซตนี้แล้วค่ะ เซตบ้างบางส่วนค่ะ คือ สิ่งที่รู้สองตัวคืออะไรบ้างบางส่วน บ้างบางส่วน มีอยู่บางส่วน some any ต่างกันยังไง ใช่ คือความต่างของมันนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ว่ามันบวกอะไร แต่คือ some ใช้ในประโยค บอกเล่า any ใช้ในประโยค ปฏิเสธกับคำถามดีมาก โอเคไหมคะ some any เนี่ย ใช้กับนามอะไรได้บ้าง นับไม่ได้ได้ไหมใช้กับนามนับไม่ได้ได้ไหมได้ อ่ะ ใช้กับ water ได้ ใช้กับ student อย่างนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมใช้กับ student ได้ไหมนักเรียนได้ไหมได้เหรอ ได้เปล่า ไม่ได้ เพราะ student ต้องเติม s เนื่องจากมันแปลว่า บ้างบางส่วนมากกว่าหนึ่งโอเคนะคะ และสุดท้าย lots of แปลว่าอะไรลูก มีเยอะ lots of a lot of แปลว่ามีเยอะ มันไปเข้ากับค่ายอะไรลูก ไปเข้ากับกลุ่มไหนลูก ที่อยู่บนกระดาน ดีมาก much many อ่ะ เมื่อกี้ทวนนิดนึง much ใช้กับนามนับไม่ได้ many อะนับได้ แล้ว lots of กับ a lot of อะใช้ได้หมดดีมาก เออนามนับไม่ได้นะคะ ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นนามนับได้ก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ เพราะมันแปลว่า มากมาย โอเคปะอ่ะเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดเสร็จ ส่งได้เลยเพื่อรับสิทธิ์ในการ รับสิทธิ์ในการเบรก ดีมาก อ่ะเดี๋ยวรอตรวจแบบฝึกหัดของน้องๆว่าทำถูกไหม ถ้าเราตั้งใจฟังมาตลอดเราต้องทำถูกแน่นอน โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน ในไลฟ์ต่อๆไป โอเคค่ะ